ท่านอดีตนายกปริญญาพรประภา ขอกราบเรียนถามว่าท่านเป็นสมาชิกสโมสรโรตารีธนบุรีตั้งแต่ปีไหนคะ
ผมเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี 2507 ครับ
ทั้งหมด 56 ปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ทราบว่าท่านเป็นทำสมาชิกเข้าร่วมประชุม 100% ไม่ทราบว่าในปี 2563 นี้ ท่านทำ 100% มาแล้วกี่ปีคะ
ผมทำแล้ว54 ปีครับ
54 ปี
ครับ
ก็ active มากก็ยังทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมอยู่ จะกรุณามีใครเป็นคนชักชวนท่านกรุณามาเป็น
อ๋อสมัยนั้นคุณพานิชสัมภวคุปเข้ามาที่บริษัทบ่อยๆฮะ เลย ผมเลยได้มีโอกาสพบปะกัน ท่านเลยชวนผมมาโรตารี่สมัยนั้นผมไม่รู้เลยโรตารี่คืออะไรเหมือนกันนี่ฮะ รู้แต่ว่า มีสโมสรหนึ่งชื่อโรตารี่สมัยอยู่ที่อเมริกาครับ
หลังจากมาเป็นสมาชิกโรตาเรียนแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อผมมีความสุขมากฮะเพราะได้ไปพบปะเพื่อนฝูง แล้วก็อาจจะถูกชะตากับผมว่าโรตารี่ทำการกุศลผมก็เลื่อมใสอันนี้เลยได้ร่วมเป็นสมาชิกตั้งแต่นั้นมาครับ
มีอะไรจะฝากถึงโรตาเรียนรุ่นใหม่ๆบ้างคะ
ผมอยากจะฝาก พวกสมาชิกรุ่นใหม่ๆว่าต้องมาช่วยกันเสียสละเวลาแล้วต้องมีใจรักนะฮะขอให้มา ร่วมกันใน สถาบันนี้ทำการกุศลต่อไปครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ